กราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย เจริญพร ญาติโยม พุทธบริษัท ที่ได้สนใจ ติดตามรับชมรับฟัง อรรถกถา ขุททกนิกาย คาถาธรรมบทพาลวรรคที่ 5 ในโอกาสนี้ก็จะได้สาธยายในเรื่องที่ 10 เป็นเรื่องของพระอุบลวรรณาเถรี เป็นภิกษุณีผู้ มีความ เป็นเอกตทัคคะนะ พระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระเถรีนามว่าอุบลวรรณา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า มัทุวามัญญตีปาโลเป็นต้น พระเถรีตั้งความปรารถนา ดังได้สดับมาพระเถรีนั้นตั้งความปรารถนาไว้แทบบาทมูลของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตระ กระทำบุญทั้งหลายสิ้นแสนกัปท่องเที่ยวอยู่ในเทวดาและมนุษย์ จุติจากเทวโลกถือปฏิสนธิในตระกูลเศรษฐีในกรุงสาวัตถี ในพุทธุปบาทการนี้ ก็มารดาบิดาได้ตั้งชื่อนางว่าอุบลวรรณา เพราะนางมีผิวพรรณเหมือนกลีบอุบลเขียว ต่อมาในการที่นางเจริญวัยแล้ว พระราชาและเศรษฐีทั้งหลายในสกลชมพูทวีป ทรงบรรณาการไปสู่สำนักของเศรษฐีว่าขอเศรษฐีจงให้ธิดาแก่เรา ชื่อว่าคนไม่ส่งบรรณาการไปมิได้มี ในลำดับนั้นเศรษฐีคิดว่าเราจะไม่สามารถเอาใจของคนทั้งหมดได้ แต่จะทำอุบายสักอย่างหนึ่ง เศรษฐีนั้นเรียกธิดามาแล้วกล่าวว่า แม่เจ้าจักอาจเพื่อบวชไหม คำของบิดาได้เป็นเหมือนน้ำมันที่หุงแล้วตั้ง100 ครั้ง อันเขารดลงบนศีรษะ เพราะความที่นางมีภพมีในที่สุด เพราะฉะนั้นนางจึงกล่าวกับบิดาว่า พ่อฉันจักบวช เศรษฐีนั้นทำสักการะเป็นอันมากแก่นางแล้ว นำนางไปสู่สำนักของภิกษุณีให้บวชแล้ว พระอุบลวรรณาเถรีบรรลุพระอรหันต์ เมื่อนางบวชแล้วไม่นานวาระรักษาลูกดานในโรงอุบลถึงแล้วในโรงอุโบสถถึงแล้ว นางตามประทีปกวาดโรงอุโบสถยืนถือนิมิตแห่งเปลวประทีป แลดูแล้วแลดูเล่ายังฌานมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์ให้เกิดแล้ว กระทำฌานนั้นแลให้เป็นบาทบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาและอภิญญาทั้งหลายแล้ว โดยสมัยนั้นพระเถรีนั้นเที่ยวจารึกไปในชนบทกลับมาแล้วเข้าสู่ป่าอันธวัน ในการนั้นพระศาสดายังไม่ทรงห้ามการอยู่ป่าของพวกภิกษุณี ครั้งนั้น พวกมนุษย์ทำกระท่อมเตียงต่างกั้นม่านไว้ในป่านั้นแก่พระเถรีนั้น พระเถรีนั้นเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีออกมาแล้ว นันทมานพข่มขืนพระเถรี ฝ่ายนันทมานพผู้เป็นบุตรแห่งลุงของพระเถรีนั้นมีจิตปฏิพัทธ์ตั้งแต่การแห่งพระเถรียังเป็นคฤหัสถ์ สดับความที่พระเถรีมาจึงไปสู่ป่าอันธวันก่อนแต่พระเถรีมาทีเดียวเข้าไปสู่กระท่อมซ่อนอยู่ภายใต้เตียงพอเมื่อพระเถรีมาแล้วเข้าไปสู่กระท่อม ปิดประตูนั่งลงบนเตียงเมื่อความมืดในกลองจักษุไม่ทันหายเพราะมาจากกลางแดดในภายนอกจึงออกมาจากใต้เตียง ขึ้นเตียงแล้วถูกพระเถรีห้ามอยู่ว่าคนพาลเธออย่าฉิบหายเลย คนพาลเธออย่าฉิบหายเลย ข่มขืนกระทำกรรมอันตนปรารถนาแล้วก็หนีไป ครั้งนั้นแผ่นดินใหญ่ประดุจว่าไม่อาจจะทรงโทษของเขาไว้ได้แยกออกเป็นสองส่วน แล้วเขาเข้าไปสู่แผ่นดินไปเกิดในอเวจีมหานรกแล้ว ฝ่ายพระเถรีบอกเนื้อความแก่ภิกษุณีทั้งหลายแล้วพวกภิกษุณีแจ้งเนื้อความแก่ภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุกราบทูลแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว คนพาลประสบทุกข์เพราะกรรม พระศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ใดผู้หนึ่งเป็นพาลเมื่อทำกรรมลามกเป็นผู้ยินดีร่าเริงเป็นประดุจฟูขึ้นฟูขึ้นย่อมทำได้ ประดุจบุรุษเคี้ยวกินรสของหวานมีจำพวกน้ำผึ้งและน้ำตาลกรวดเป็นต้น บางชนิดดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมตรัสพระคาถานี้ว่า มัทุวามัญญติปาโล ยาวะปาปังนะปัจจติ ยะธาจะปัจจติปาปังอาถาพาโลทุกขังนิคัจฉติ คนพาลย่อมสำคัญบาปประดุจน้ำผึ้งตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล ก็เมื่อใดบาปไม่ผลเมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบทุกข์ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ามัทุวาเป็นต้นความว่าก็เมื่อคนพาลกระทำบาปคืออกุศลกรรมอยู่กรรมนั้นย่อมปรากฏดุจน้ำผึ้งคือดุจน้ำหวานได้แก่ประดุจหน้าใคร่น่าชอบใจ คนพาลนั้นย่อมสำคัญบาปนั้นเหมือนน้ำหวานด้วยประการฉะนี้ บทว่ายาวะคือตลอดกาลเพียงใด สองบทว่าปาปังนะปัจจติความว่าคนพาลย่อมสำคัญบาปนั้นอย่างนั้นตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผลในทิฏฐธรรมและในสัมปรายภพ บทว่ายถาจะความว่าก็ในการใดเมื่อคนพาลนั้นถูกทำกรรมกรต่างๆในทิฏฐธรรมหรือเสวยทุกข์ใหญ่ในอบายมีนรกเป็นต้นในสัมปรายภพ บาปนั้นชื่อว่าย่อมให้ผล ในการนั้นคนพาลนั้นย่อมเข้าถึงคือประสบได้แก่กลับได้ทุกข์ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้น พระขีณาสพไม่ยินดีในกาม โดยสมัยนั้นมหาชนสนทนากันในธรรมสภาว่าแม้พระขีณาสพทั้งหลายจะรอยจะยังยินดีกามสุขยังเสพกามทำไมจักไม่ซ่องเสพเพราะพระขีณาสพเหล่านั้นไม่ใช่ไม้ผุไม่ใช่จอมปลวกมีเนื้อและสรีระยังสดเหมือนกันเพราะฉะนั้นแม้พระขีณาสพเหล่านั้นยังยินดีกามสุขยังเสพกาม พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนาด้วยเรื่องอะไรกัน เมื่อพวกภิกษุกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพระขีณาสพทั้งหลายไม่ยินดีในกามสุข ไม่เสพกามเหมือนอย่างว่าหยาดน้ำตกลงบนใบบัวย่อมไม่ติดไม่ตั้งอยู่ย่อมกลิ้งตกไปทีเดียวและเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดไม่ตั้งอยู่ที่ปลายเหล็กแหลมย่อมกลิ้งตกไปแน่แท้ฉันใด กามแม้สองอย่างย่อมไม่ซึมซับไม่ตั้งอยู่ในจิตของพระขีณาสพฉันนั้นดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ใน ปรามวรรคว่า เรากล่าวบุคคลผู้ไม่ติดอยู่ในกามทั้งหลายเหมือนน้ำไม่ติดอยู่ในใบบัวเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดอยู่ที่ปลายเหล็กแหลมว่าเป็นพราหมณ์เนื้อความแห่งพระคาถานี้จักแจ่มแจ้งในปรามวรรคนั่นแล ภิกษุณีควรอยู่ในพระนคร ก็พระศาสดารับสั่งให้เชิญพระเจ้าปเสนทิโกศลมาแล้วตรัสว่า มหาบพิตรแม้กุลธิดาทั้งหลายในพระศาสนานี้ละหมู่ญาติอันใหญ่และกองแห่งโภคะมากบวชแล้ว ย่อมอยู่ในป่าเหมือนอย่างกุลบุตรทั้งหลายเหมือนกันคนลามกถูกราคะย่อมแล้วถูกย่อมเบียดเบียนภิกษุณีเหล่านั้นผู้อยู่ในป่า ด้วยสามารถแห่งการดูถูกดูหมิ่นบ้างให้ถึงอันตรายแห่งพรหมจรรย์บ้าง เพราะฉะนั้นพระองค์ควรทำที่อยู่ภายในพระนครแห่งภิกษุณีสงฆ์ พระราชาทรงรับว่าดีละดังนี้แล้วรับสั่งให้สร้างที่อยู่เพื่อภิกษุณีสงฆ์ที่ข้างแห่งหนึ่งพระ ที่ข้างหนึ่งแห่งพระนคร จำเดิมแต่นั้นมาพวกภิกษุณีย่อมอยู่ในละแวกบ้านเท่านั้น เรื่องอุบลวรรณาเถรีจบ อุบลวรรณาเถรีท่านเป็นภิกษุณีที่เรียกได้ว่า ท่านประกอบบุญ บารมีมาเต็มเปี่ยมตั้งแต่อดีตชาตินะ ตั้งแต่ สมัย พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ประกอบบุญด้วยความ ตั้งจิตอธิษฐาน มาอย่างดีนะ แล้วพอมาถึงพระพุทธเจ้า พระสัมมณโคดม หรือพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ด้วยบุญที่ท่านได้สะสมมาอย่างเต็มเปี่ยมนั้นก็สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ เจริญพรโยม วัฒนพงศ์ที่ติดตามบ่อยๆเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องของภิกษุณีในสมัยก่อนที่ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ ในเบื้องต้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่ บวชให้กับพระน้านางก็คือพระมหาประชาบดีเป็นภิกษุณีนะ ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ท่านทรง มองเห็นอนาคตการไกลแล้วว่า ถ้าบวช ผู้หญิงมาเป็นภิกษุณีในศาสนาของพระองค์เนี่ยก็จะต้องมีเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้แหละเจริญพรโยม ตรีเทพ ก็จะมีเรื่องปัญหายิบย่อยพวกนี้แหละว่าผู้หญิงถ้าว่า บวชก็มาแล้วอยู่ ในป่าในพงเนี่ยก็จะมีอันตรายต่างๆนานา แม้กระทั่งพระภิกษุเองก็ยังมีอันตรายเลยก็ไม่ต้องพูดถึงว่าสรีระของผู้หญิงนะ ดังนั้น เรื่องนี้เนี่ย สาเหตุ ก็ด้วยบุญบารมีของ อุบลวรรณาเถรีด้วยแหละที่เกิดมาในตระกูลของเศรษฐีผู้มีเงินแล้วก็ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณสวยไง เป็นคนสวย พี่ลูกพี่ลูกน้องเป็นลูกของคุณลุง ก็แอบชอบมาตั้งแต่ยังไม่บวช พอรู้ข่าวว่าน้องสาวก็คือลูกของคุณอาบวชแล้วเนี่ย รู้ว่าอยู่ที่ไหนก็เลย ไปแอบในกุฏิในป่า แล้วก็ข่มขืน แล้วก็ ชายหนุ่มคนนี้ก็เป็นคนที่สองที่ถูก ธรณีสูบนะ นอกเหนือจาก พระเทวทัตแล้วเนี่ย นันทมานพนันทะชื่อนันทะ นันทมานพมานพแปลว่าชายหนุ่ม ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของ อุบลวรรณาเถรีเนี่ย ก็ทำการข่มขืนเสร็จแล้วก็ลงจากกุฏิเนี่ย แผ่นดินแยกก็คือถูกธรณีสูบ เหมือนกับพระเทวทัตที่ทำกรรมใหญ่กับพระอรหันต์ ทำความไม่ดีกับพระอรหันต์ ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสคาถาบอกว่า คนพาลย่อมสำคัญบาปประดุจน้ำผึ้ง คิดว่าการ ทำบาปกัน ถ้ายกตัวอย่างก็คือ พูดไม่ดี ใช้คำพูดไม่ดีใช้ แล้วก็กระทำไม่ดีต่อคนอื่นเนี่ย คิดว่ามันสนุกสนานไงการได้ ล้อเลียนบูลลี่การได้ด่าการได้ใส่ร้ายใส่ความคนอื่นด้วยคำที่ไม่จริงด้วยคำหยาบคายด้วยคำผรุสวาทด้วยคำเพ้อเจ้อเนี่ย แล้วมันสนุกสนาน การได้กลั่นแกล้งการได้เบียดเบียนทำให้คนอื่นบาดเจ็บ หรือว่าอับอายเนี่ยมันสนุกสนาน คิดว่าการทำกรรมชั่ว มันสนุก ตราบใดที่กรรมนั้นยังไม่ให้ผลเนี่ยคิดว่ามันสนุกครั้งแรกทำได้ครั้งที่สองก็ทำได้ครั้งที่สามก็ทำได้แล้วทำไปเรื่อยๆจนกว่ากรรมชั่วที่ตัวเองกระทำนั่นแหละจะให้ผล เมื่อกรรมชั่วให้ผลปุ๊บเมื่อใดบาปให้ผลเมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบกับความทุกข์ อย่างเช่นว่า ด่านายกสนุกสนานนายกก็ไม่ทำอะไร นึกว่าไม่เป็นไร ด่าล้อเลียนส่อเสียดกลั่นแกล้ง สารพัดนายกไม่ทำอะไร ก็คึกขนองไง นึกว่าทำอย่างนี้มันสนุกแล้วไม่มีใครทำอะไรก็ไปด่านายขอต่อด่านายคอนายกนายงอนายจอนายฉอต่อ สนุกสนานต่อเมื่อไปเจอ คนใดคนหนึ่งที่ไปด่าไปกลั่นแกล้งแล้ว ถูกกระทืบกลับมานะหรือถูกทำร้ายหรือถูกอะไรกลับมาเจอคนนักเลง คนที่ขี้โมโหเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะอย่างเช่นการยกพวกไปรุมกระทืบคนนายกรุมกระทืบนายขอรุมกระทืบนายคอรุมกระทืบนายงอนายจอแล้วไม่เป็นไร ไม่มีใครทำอะไรได้เพราะตัวเองมีพวกมากหลายคนไปกระทืบคนคนเดียวไม่เป็นไร พอไปเจอ คนที่มีอาวุธเข้าเนี่ย จะไปรุมกระทืบเขาจะไปรุมทำร้ายเขาเนี่ย เขาดึงปืนออกมายิง โป้งโป้งโป้งได้รับบาดเจ็บล้มตายขึ้นมาเนี่ย ไอ้คนที่ชอบรุมกระทืบคนอื่นคนที่ชอบกลั่นแกล้งให้ร้ายส่อเสียดด่าทอผรุสวาทคนอื่นเนี่ย เมื่อผลกรรมผลิตผลให้ผลเนี่ยบาปกรรมมันก็จะ ทำให้ได้รับทุกข์หนัก ถึงขั้นบาดเจ็บล้มตายกันนะ แน่ถึงจะรู้ถึงจะ เริ่มที่จะเข้าใจขึ้นมาบ้างว่าโอ๊ยการทำกรรมชั่วบาปเนี่ยมันไม่ดียังไง นะฮะ บางคนเนี่ยถ้าไม่ถึงตายแค่บาดเจ็บล้มตายนี่ก็อาจจะเข็ดกระยาดได้ แต่คนที่ตายไปแล้วนั้นไม่มีโอกาสที่จะเข็ดกระยาดเลยตาย ดังนั้นเราก็ไม่ควรทำกรรมชั่วไม่ควรไปด่าทอไม่ควรที่จะไปบูลลี่ไม่ควรที่จะไปโกหกมดเท็จหลอกลวงต้มตุ๋น ไม่ควรที่จะไปพูดไร้สาระเพ้อเจ้อ ทำให้คนอื่นเขาเสียหายเสียเศร้าโศกเสียใจ หรือไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเขาให้บาดเจ็บล้มตายไม่ควร นะอย่าไปคึกคะนอง แล้วคาถา ต่อไปก็คือมีพระสงฆ์หรือว่ามีบางคนบางรูปบอกว่า โอ้ยดูสิอุบลวรรณาเถรีเนี่ยถูกข่มขืนก็น่าเป็นพระอรหันต์ก็จริงแต่ก็น่าจะยินดีในการเสพกามอยู่นะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่าภิกษุณีหรือพระอรหันต์เขาไม่ยินดีในเรื่องของ กามแล้ว เขาหมดกิเลสในเรื่องของ ความสนุกสนานในเรื่องของกามเหล่านั้นหมกมุ่นในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีเขาไม่มีแล้ว พระอรหันต์น่ะตัดกิเลสได้หมดแล้ว ดังนั้นก็อย่าไป กล่าวหาจับจ้วงอะไรอย่างนั้นนะ พระองค์ทรงยกตัวอย่างก็บอกว่าเรากล่าวบุคคลผู้ไม่ติดอยู่ในกามทั้งหลายเหมือนน้ำไม่ติดอยู่ในใบบัวสังเกตดูไหม ใบบัวแล้วก็มีน้ำ มันไม่ติดใบบัวมันกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ย พระอรหันต์ก็เหมือนใบบัว น้ำจะมาชโลมมาอยู่ในใบบัวมากแค่ไหน แต่น้ำไม่สามารถทำให้ใบบัวเปียกได้ หรือเลอะไปด้วยสิ่งสกปรกได้ อาจจะมีสิ่งสกปรกหล่นมาบนใบบัวแต่ถ้าเทลงไปล้างไปเนี่ยสิ่งสกปรกก็ไม่สามารถที่จะทำให้ใบบัวสกปรกได้ นะ เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดอยู่ที่ปลายเหล็กแหลมว่าเป็นพราหมณ์นะ ดังนั้น เราก็ต้องพิจารณา แล้วก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงขอพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย สร้างที่พำนักให้กับภิกษุณีอยู่ในกำแพงวังเลยนะ เพื่อให้ทหารคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้แล้วก็ ในสำนักพระราชวังพระองค์ก็จะได้ถวายภัตตาหารแก่ภิกษุณี สงฆ์เหล่านั้น นะไม่ต้องออกไปบิณฑบาตไม่ต้องไปอยู่ป่าให้มันลำบากมีเหตุเพศภัย ด้วยสาเหตุอย่างเงี้ย ดังนั้นหลังจากครั้งพุทธกาลมา500 ปีภิกษุณีก็จึงขาดสูญ เพราะว่าในยุคสงครามยุคต่างๆเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีอันตรายต่อภิกษุณีทั้งนั้นไง ดังนั้นก็เลยภิกษุณีก็เลยขาดหายไปจากชมพูทวีปจากอินเดียนะ สิ่งที่สำคัญก็คือ การกระทำใดๆก็แล้วแต่ถ้าเป็นบุญเป็นกุศลยังประโยชน์ความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นทั้งปัจจุบันและก็อนาคตให้ทำไม่มาก ส่วนความบาปกรรมหรือว่าความไม่ดีอันใดที่เรากระทำแล้วเดือดร้อนทั้งในกตะปัจจุบัน แล้วก็อนาคตเนี่ย ก็ให้ละทิ้ง กรรมชั่วเหล่านั้นเสียอย่าไปกระทำเพราะแน่นอนการกระทำทุกอย่างมันให้ผลของมันตามเหตุตามปัจจัย จะช้าหรือเร็วแต่มันก็ให้ผลอยู่แล้ว ถ้าเราไปด่าทอคนอื่นอาจจะโดนด่ากลับมา หรืออาจจะโดนตบปากกลับมา มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอ่ะ ขึ้นอยู่ว่าคนที่เราไปด่าเขา มีอารมณ์ มีควบคุมสติตัวเองได้หรือเปล่าได้ดีแค่ไหน ถ้าคนที่มีสติมีธรรมะอยู่ในใจก็อาจจะนิ่งเฉย นั่งยิ้มเฉยๆหรือเดินหนีไปก็ได้ แต่ว่า ถ้าเจอคนที่ ไม่ค่อยมีธรรมะ มักโกรธง่ายโมโหง่ายอาจจะโต้เถียงกันด่าทอกลับมา หรืออาจจะลงไม้ลงมือโดนตบปากก็ได้ หรืออาจจะถ้ามีอาวุธอยู่ในมือมีมีดมีปืนเป็นต้นเนี่ยก็อาจจะโดน ไล่ทำร้ายโดนแทงโดนยิงจนบาดเจ็บล้มตายก็ได้ มันก็แล้วแต่ ดังนั้นกรรมชั่วแม้เล็กน้อยก็อย่าได้กระทำให้ทำกรรมดีให้มาก เพราะถ้าเราทำกรรมดีแล้วกรรมดีก็จะให้ผลแก่เราแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วไม่มากก็น้อยแต่ก็ให้ผลตามเหตุตามปัจจัยแน่นอน ไม่ต้องห่วง ทำกรรมใดไว้เราก็จะได้รับผลกรรมนั้น ดังนั้นก็เลยต้อง ทำกรรมดีเยอะ มีโอกาสมีเวลาที่สามารถที่จะสาธยายธรรมะ เนื้อหาอรรถกถาหรืออธิบายธรรมะตามหัวข้อทำได้ก็จะทำให้มาก เพราะอะไรหนึ่ง เราจะได้ศึกษา หาความรู้หาธรรมะที่เราไม่ได้ศึกษาเนี่ย ให้เพิ่มพูนความรู้ได้รู้ธรรมะมากขึ้นได้นำมาปฏิบัติให้เกิดบุญเกิดกุศลได้มากขึ้น ถ้าธรรมะใดที่เราเคยศึกษาแล้วอย่างธรรมบทเนี่ยเคยเรียนมาเนี่ย10 กว่าปีลืมไปเยอะมากดังนั้นได้มาทบทวน ก็จะได้สามารถรื้อฟื้นธรรมะหัวข้อธรรมแล้วก็เรื่องราวในครั้งพุทธกาล ใน อดีตชาติชาดกอะไรต่างๆเนี่ย นำมาแสดงธรรมนำมาบอกให้โยมฟังได้ตัวเองได้รื้อฟื้นความจำได้รื้อฟื้นความรู้ธรรมะเสร็จแล้วก็ ใช้โอกาสที่รื้อฟื้นนี่แหละ ถ่ายทอดสดไลฟ์สดเพื่อญาติโยมได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังด้วย เป็นการขยายความรู้แบ่งบุญให้โยมด้วยโยมที่สนใจติดตามรับฟังก็จะได้รู้ได้ บุญได้กุศลในสิ่งเหล่านี้ไปด้วยนี่คือสิ่งที่มุ่งหมายนี่คือบุญที่เรา กระทำและบุญที่เราต้องการจะได้ คือความสุขความเจริญความรู้ธรรมะในชีวิตของเราเองดังนั้นบุญกุศลอันใดที่อาตมาภาพ ข้าพเจ้าได้กระทำดีแล้วตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน บุญกุศลนั้นๆแหละจงสำเร็จแก่ผู้มีพระคุณ มีมารดาบิดาปู่ตายายายครูบาอาจารย์เป็นต้น ผู้ที่ละโลกไปแล้วได้อนุโมทนาบุญรับเอาส่วนบุญอันนี้ส่วนท่านผู้ที่ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ได้รับชมรับฟังก็จงรับเอาธรรมะ บุญกุศลอันนี้แหละไปเจริญสติปัญญาพัฒนาตัวเองให้เพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญาดวงตาเห็นธรรม บังเกิดขึ้นแก่ทุกคนทุกท่านเจริญพร